สวัสดีครับ วันนี้มีรถตู้สวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถตู้คันนี้เป็นรถตู้เครื่อง ห้า แอล นะ เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับผมแต่เกียร์ธรรมดา นะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวทีละจุดนะ ด้านหน้านะครับ กันชนหน้ามีให้นะครับผมกระจกซ้ายขวามีให้นะครับ ไฟหน้าออกครบนะครับ ไฟเลี้ยวออกครบนะ กันชนหน้านะครับ กระจังหน้า มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับผม ยางใช้งานยาวๆนะครับ สภาพสวยนะครับ โดยรวมคันนี้สภาพสวยแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ไว้อ่ารับส่งรับรับส่งนักเรียนนะครับ นักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยมีมีรอยบุบตามการใช้งานนะครับ ตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะ นะครับ รถขับดีครับ รถขับดีช่วงล่างแน่นนะครับ รถขับดีมากนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ยางนะครับ เหลือๆครับ เหลือๆใช้งานยาวๆนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ช่วงล่างครับ ช่วงล่าง ให้ดูช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับ คัสซีไม่ไม่พังไม่บุนะครับ คัสซีนะครับ ไม่พังไม่บุนะครับ ใช้งานยาวๆ คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคามาคุยกันนะครับ ราคาคุยกันต่อรองได้นะครับผม ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ขึ้น ไลน์ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อนๆให้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ มีรอยบุตรงนี้ครับ มุมบนไฟซ้าย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมรีวิวตามจริงนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ด้านหลังครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวอยู่ครบนะครับ ข้างล่างล้อไหลมีให้นะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ฝั่งขวาของตัวรถ สวยจริงเลย มุมนี้มุมนี้สวยเลยนะครับ มุมนี้สวยสวยมากนะครับ รถขับดีมากนะครับ อ่า แล้วก็คันนี้นะครับ เป็นรถรถหลวงนะครับ เป็นรถปลดประจำการแล้วนะครับผมเป็นรถหลวงนะครับ รถประมูลมาจากหลวงนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายใน ครับผม ภายใน clean clean นะครับ ภายใน clean clean นะครับพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ นะครับผมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมมามาดูฝั่งนี้ครับ มามาดูเบาะด้านในฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับ เพดานนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าผมถ่ายช่วงเย็นเนาะ ช่วงเย็นแสงเริ่มไม่มีแล้วหน้าหนาวก็ มืดเร็วนะครับ ค่ำเร็วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปิด เปิด นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับ ผมบอกเลยคันนี้ ใช้งานยาวๆนะ ใครได้ไปให้รีบเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ราคานี้ผมบอกเลยว่า คุ้ม คุ้มต่อการใช้งานแน่นอน เพราะว่า หนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ก็อาจจะแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดนึง แต่ก็ บรรทุกคนได้เยอะนะครับ บรรทุกคนได้เยอะ รับส่งนักเรียน หรือว่าจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทัศนศึกษา พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ คันนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ หนองแปนเซียงกงกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะ ดูนะครับ อ่า นะครับ นิ่มไหม ได้ยินเสียงไหมครับ อืม เครื่องนิ่มนะครับ สวยนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆ รอเจ้าของใหม่อยู่นะครับผม ใครที่สนใจนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด นะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้นะครับ ส่วนช่องทางการติดตามนะครับ Facebook นะครับ ร้านหนองแปนเซียงกงนะครับผม ซื้อขายอะไร รถยนต์ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องทาง YouTube หนองแปนเซียงกงกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะมี รถใหม่ๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อืม นะครับ นั่งสบายนะ อ่ะ ผมเข้ามานั่งให้ดู เนี่ย สบายเลยนะครับ เหมาะมาก นะครับ คลีนคลีนสวยๆไม่มีที่ติครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะครับผม จัดเลยครับ จัดเลยราคานี้อย่ารอช้านะครับ จัดเลยนะครับผม ดูไปดูมาสวยนะครับ ดูไปดูมาสวยเลย โอเคครับ จบการรีวิวเท่านี้ครับ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ